ขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก Miner Noob อย่าลืม Subscribe และปุ่มไลค์อยู่ใกล้ๆ อย่าลืมเอื้อมไปกดให้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผมเอาละถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลย
เฮ้ยสวัสดีผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหาพ่อมึงเหรอ
โอ้ยช่วยด้วยโดน Skibidi Toilet ไล่พระเจ้าอ่ะเวรแล้วเนี่ยทำไงดีอ่ะโอ้ย Hacker ทำไงดี
ไม่รู้อ่ะถามอะไรอ่ะ
ว่ามันจะเข้ามาแล้วเว้ยช่วยด้วยนะ
Noob
ไงสวัสดีคุณผู้ชมคิดถึงนูบเปล่าไม่ได้เจอกันนานเลยวันนี้นูบจะมาทำ Skibidi Toilet ให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวอย่างแรกเลยต้องมาทำชักโครกก่อนเลยทำฐานนี่ทำชักโครกต้องมีฐานถูกไหมพอจากนั้นทำที่กดน้ำไงนี่วางท่อด้วยไม่งั้นเดี๋ยวขี้ไหลอะนะแล้วก็จะวางฐานข้างนอกตรงนี้ด้วยจะทำหัว Skibidi Toilet นี่เลยเดี๋ยวขอทำหน้าของ Skibidi Toilet แป๊บนึงนะนี่ทำที่กดชักโครกด้วยไม่งั้นเดี๋ยว Skibidi Toilet ตายไม่เป็นนะทำฟันยี้เลยทำลูกตาด้วยหน้าตาสยองสุดๆเลยน่ากลัวน่ากลัวทำทรงผมด้วยเอาเป็นหน้าแบบนี่เลยงาเป็นงาเสร็จแล้วนี่ไงของนูบไง
และนี่ก็เป็น Skibidi Toilet ของ Noob เป็นการออกแบบที่หน้าตาน่ากลัวสยดสยองจริงๆ คุณผู้ชมคิดว่าการออกแบบของ Noob นั้นเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Noob ด้วยนะครับผมว่าเต็ม10ให้เท่าไหร่เอ่ย หน้าตาน่ากลัวมากเลยจริงๆ ผมเห็นแล้วยังกลัวเลยนะเนี่ย
อย่าลืมให้กำลังใจนูบด้วยนะงับ บ๊ายบาย ชึบ
Professional
สวัสดีครับผม Professional เองฮ่าฮ่าไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยวันนี้จะมาสร้าง Skibidi Toilet อีกแล้วนะรู้สึกว่าช่วงนี้ Skibidi Toilet เนี่ยมันค่อนข้างเนื้อเรื่องที่จะเจ้มจนเหมือนจะจบแล้วถูกไหมแต่วันนี้เราจะมาสร้าง Skibidi Toilet สุดโยดสุดโหดกันเลย ตอนนี้ผมขอทำฐานก่อนละกัน บอกเลยว่า Skibidi Toilet ผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบอกว่าไม่เหมือนใครไงขี่จรวดเลย เดี๋ยวทำฐานก่อนนี่หลังจากนั้นก็ทำเป็นที่เขาเรียกว่าหางเสือให้กับจรวดไงค่อนข้างเท่เลยอ่ะบอกเลยว่าไม่เหมือนของนูบหรอกนูบมันกระจอกส่วนของผมมันหล่อเท่ จรวดที่มีปีกสุดเฟี้ยวหลังจากนั้นทำฐานที่เป็น Skibidi ที่ขี่จรวด ตรงนี้ด้วยทำเป็นที่กดชักโครกเนี่ยที่เก็บน้ำไงแล้วก็ทำที่กดแล้วก็ทำหัวต่อเลยนี่เป็นไงยิ้มเลย ใส่หมวกกันน็อกด้วยไม่งั้นเดี๋ยวน็อกไปคอหักตายขึ้นมาทำไงอะเนี่ยเสร็จแล้วไงเสร็จรวดเร็วเลย
และนี่ก็เป็น Skibidi Toilet ของ Professional เป็นการออกแบบที่สร้างสรรค์จริงๆ ที่ Skibidi Toilet นั้นขี่บนจรวดได้ บอกเลยว่า cameraman ก็ไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆ เป็นการออกแบบที่สร้างสรรค์และน่าสนใจจริงๆ ครับท่านผู้ชม คุณผู้ชมคิดว่าเต็ม 10 ให้ Professional เท่าไหร่เอ่ย อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจกับ Professional ด้วยนะครับผม เอาละเราไปดูคนต่อไปกันดีกว่า
อย่าลืมบอกคะแนนด้วยนะครับเต้นเลยคะแนนกันจึ๊บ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  Professional มันเต้นเก่งอยู่แล้วนะ ไง
โคตรเท่ แฮกเกอร์ อาจารย์สวัสดีครับผมแฮกเกอร์เองโอ้โหไม่ได้เจอกันตั้งนานเฮ้ยวันนี้ก็จะมาสร้าง Skibidi Toilet แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วแบบเอาแบบอลังการงานสร้างเฮ้ยเอาเป็นโถส้วมแบบโคตรหรูหราหรูหรา luxury สุดๆเฮ้ยเอาแบบใหญ่ๆเลยใช่ไหมคุณผู้ชมชอบอะไรที่แบบใหญ่ๆเฮ้ยแล้วจะ ตรงนี้ด้วยขอทำให้ดูแบบมีมิติสไตล์แบบโคตรเท่โคตร cool จริงๆอ่ะเฮ้ย ทำที่กดส้วมตรงนี้ด้วยอ่ะที่กดส้วมมันต้องมีทุกที่อยู่แล้วอ่ะเฮ้ยฝาชักโครกด้วยเอาแบบให้มันดูดีระดับแฮกเกอร์แล้วมันต้องแบบสุดเจ๋งสุดติ่งกระดิ่งแมวอ่ะเฮ้ยตรงนี้ก็จะเป็นเกราะด้านหน้าเฮ้ยต้องทำให้มันดูแบบเฟี้ยวฟ้าวแกงขี้เหล็ก เกาะด้านหน้านี่เกาะอะไรออด แล้วก็ต้องทำหัวเลยเฮ้ยเอาเป็นแบบว่าหน้าเหมือนใน Garry's Mod เลยไอตัวนั้นน่ะมันเรียกอะไรจำชื่อไม่ได้แต่ก็มันอยู่ใน Garry's Mod นะเฮ้ยทำฟันด้วยยีฟันเลยแล้วยังทำทรงผมให้มันหล่อเท่ใส่หมวกด้วย ชึบเรียบร้อยอ่ะใส่แว่นด้วยอ่ะแว่นกันกระสุนเลยหลังจากนั้นก็ทำเป็น missile อ่ะ RPG บาซูก้าเฮ้ยเรียกอะไรนะเขาเรียกบาซูก้าใช่ไหมเฮ้ยติดเลเซอร์ด้วยเอาแบบ4กระบอกเลยเดี๋ยวทำด้านนี้2ด้านขวาอีก2เฮ้ยจึ๊บปุ๊บอันนี้ด้านซ้ายอ่ะเฮ้ย บาซูก้าถึง4อัน4กระบอกแบบ4เท่าเฮ้ยตรงนี้ด้วย โคตรเฟี้ยวอะคอฟบอกเลยว่า cameraman อะไรอะทำอะไรผมไม่ได้หลบจริงเพราะผมมี missile อะเฮ้ยค่อนข้างอวยเลยอะหล่อเท่สุดๆเลยครับ และนี่ก็เป็น Skibidi Toilet จู่โจมของแฮกเกอร์เป็นการออกแบบ missile และตัว Skibidi ได้สวยงามจริงๆทั้งเกราะหน้า missile บาซูก้าสวยงามแบบมีมิติสุดยอดเลยสมแล้วที่เป็นแฮกเกอร์เป็นการเก็บรายละเอียดที่สุดยอดจริงๆนี่แหละแฮกเกอร์สุดยอดของเรา คุณผู้ชมคิดว่าเต็ม 10 ให้เท่าไหร่เอ่ยอย่าลืมให้คะแนนกับแฮกเกอร์ด้วยนะครับ อาจารย์อย่าลืมให้คะแนนด้วยนะครับพระเจ้า
เจ๋วเลย